วันนี้ผมได้ INVERTER เก่ามาหนึ่งตัวนะครับ ยี่ห้อ SCHNEIDER นะครับ เนื่องจากเป็น INVERTER เก่ามีการตั้งพารามิเตอร์ไว้ ผมไม่สามารถกดปุ่ม run เพื่อให้ run ได้ และไม่สามารถหมุนปุ่มวงกลมให้ความถี่เปลี่ยนได้ ตอนนี้ผมตั้งค่าสามารถทำให้กดปุ่ม run ได้แล้ว จึงนำมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับกดลงไปบนปุ่มกลมหนึ่งทีนะครับ จะเข้าสู่เมนูตั้งค่า หมุนปุ่มกลมจะเป็นการเลื่อนแถบเมนูนะครับ กดไปที่ปุ่มกลมหนึ่งครั้งเป็นการเข้าไปในแถบเมนูที่เราเลือกกดปุ่ม Escape เพื่อออกจากเมนูที่เราอยู่ออกมาหนึ่งขั้นนะครับ เอช เอ็ม ไอ คือหน้าจอตรงนี้นะครับ ส่วนข้างล่างคือ Terminal เมื่อกดปุ่ม Run INVERTER จะจ่ายไฟให้มอเตอร์ สังเกตจากลูกศรสีแดงนะครับ จะมีอักษรคำว่า Run ขึ้นมานะครับ ตอนต้นคลิปผมทำการเทสว่า INVERTER ใช้งานได้ไม่ได้โดยการกดปุ่ม Run นะครับ แต่ผมต้องการนำ INVERTER ตัวนี้ไปใช้กับ พี แอล ซี จึงต้องตั้งค่าให้ พี แอล ซี เป็นตัว Start หรือ Run นะครับ เปลี่ยนหัวข้อนี้จาก เอช เอ็ม ไอ นะครับ เป็น Terminal ก็จะเป็นการสั่งจาก Input INVERTER นะครับ ตอนนี้เรากดปุ่ม Run INVERTER จะไม่ Run นะครับ ผมจะเอาสายไฟลองจี้แทนรีเลย์ที่ control ด้วย พี แอล ซี ก่อนนะครับ จะสังเกตว่าจะขึ้นสัญญาณ Run แต่ยังสามารถปรับความถี่หรือความเร็วของมอเตอร์ด้วยปุ่มวงกลมได้นะครับ สายนี้จะไปต่อเข้ารีเลย์นะครับ เพื่อจะ control ให้มอเตอร์ run ครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ